นี่นะคะจะเป็นหัวทองเหลืองนะคะนะคะอาจารย์นกแก้วจะจี้
น่ากลัวนะ
จี้ตัวนี้ก็เป็นกะเป็นเป็นติ่งเนื้อเขาเรียกติ่งเนื้อนะคะนะคะเวลาเปิดตัวนี้จะดีอาจารย์เคยเห็นเขาขายถูกเคยซื้อมาใช้แล้วมันจะเป็นกดลวดเฉยๆมันจะไม่ค่อยสะอาดไม่ปลอดภัยถ้าเป็นทองเหลืองแท้แบบนี้จะดีกว่านะคะใช้ดีๆไปเถอะค่ะหมื่นกว่าบาทแล้วมันมันไม่ไม่พังด้วยเวลาเปิดนะคะตัว เอส ดี อาร์ ตัว เอ เอส ดี อี ตัวนี้ก็คือมันจะเป็นตัวที่ว่าทำลึกหรือไม่ลึกนะคะส่วนตัวแดงๆกระแสไฟเนี่ยก็คือจะได้รู้ว่าความแรงของของมันมีมากน้อยแค่ไหนให้มันกระพริบนะคะกดจนกระพริบกด power แล้วก็กดเออกด on off เปิดก่อนแล้วก็ power แล้วก็เลือกไล่ลงมา เอส ดี อาร์ แล้วก็ไล่ลงมาให้มันกระพริบเสร็จแล้วจะใช้จริงๆก็กดสีส้มแบบนี้นะคะ กดแช่แบบนี้เลยนะคะ แช่แบบนี้เลยเอามาดูใกล้ๆกันค่ะ มา อันนี้เป็นติ่งเนื้อเห็นไหมคะเนี่ยออกง่ายมากดูชัดนะคะ อืม ไล่ลงอย่างนี้เลยค่ะ เช็ดนิดนึง
ไม่เลยครับเช็ด
ใช่ อ่านี่นึง ค่อยๆไล่ลงไปค่ะ หมุนเป็นวงกลมอย่างนี้นะคะค่อยๆไล่ลงไป เจ็บนิดๆค่ะเพราะว่าไม่ได้วางยาชานะคะ ถ้าวางยาชาไม่รู้สึกเลยสบายมาก อืม ออกเกลี้ยงเลยนะคะจะบอกให้เห็นไหมเกลี้ยงเลย
เกลี้ยงเลยใช่เกลี้ยงเลยจริง
โอเคไหมเนี่ยเกลี้ยงเลย มันมันดีเนี่ยของคุณพัฒน์จังเขาจี้ตรงจมูกมาให้แล้วตรงนั้น
สดเหมือนกันค่ะแสดงสดเหมือนกันค่ะ
ออกเกลี้ยงหมดเลยค่ะ ไม่ขึ้นค่ะถ้าติ่งเนื้ออย่างเงี้ยไม่ถ้าติ่งเนื้อไม่มีการขึ้นอีกแล้ว
ๆอืม
เห็นไหมฮะชัดเจนไหม
ค่ะ
เนี่ยไม่เห็นเลยเห็นไหม
รู้เรื่อง
รู้เรื่องไหมโอเคไหม
รู้เรื่องเลยแหมเงียบสนิทเลย
เสกอีกแล้ว
เป๊ะไหมเป๊ะไหมดีไหม
เสกอีกแล
แล้วแต่
้
จุด
ว
แล้วแต่ค่ะ
จุดละแปดสิบจุดละร้อยเงี้ย
แล้วแต่จุดละร้อยเนี่ยหมดแล้วเห็นไหม
หมดเลย
หมดแล้วเห็นไหมคะสบายไหม
อีก
อืม
อ่า
จุดละร้อย
ใช่ใช้ชุดติ้งทิ้งเช็ดไวๆค่ะ
โอ้ เหรอ
กดเลยค่ะคุณตอง กดแบบกดแบบฟึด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 เออกดแล้วหมุนอ่า
กดแล้วก็หมุน
กดอย่างเงี้ย
เออเออเออ
กดแบบ อย่างนี้เลย นะคะอ่าเอาใหม่
อืม
ถ้างั้นมันจะเป็นรอยไหม้อยู่ตรงนี้ขึ้นอยู่มันยังไม่เห็นเอากดเลยค่ะไม่ต้องกลัวเจ็บไม่มีเจ็บแล้วค่ะอ่า อ่าเบาไปค่ะ เวลาอาจารย์ทำแล้วปุ๊บแล้วรีบกดฟึบเลยนะคะนี่ออกเลยเห็นไหม ถ้ามันจะเห็นรอยเป็นไม่แม่เหมือนคล้ายๆว่าเราออกไปหมดจริงๆมันหมดแล้วนะเพราะคุณกดรอยไหม้มันช้า
อืม
กดจิกลงไปกดเร็วๆกดแรงๆเลยแรงกว่านั้นกดออกเลยเออน่ะเคลียร์ออกเลยค่ะเห็นไหมออกแล้วเห็นไหม
เออ
ไม่เหลืออะไรเห็นไหม
ว้าว
ออกหมดเลยเห็นไหมเนี่ย
เอาไหมทีนี้จมูกอ่ะ
ออกเลยค่ะไวๆ ออกไวเออให้ทันความร้อนเนี่ยออกหมดเลยเห็นไหม
โอเค
เกลี้ยงเลยเห็นไหมคะ
จะเอาอีกเหรอ
อีกอันเดียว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์หนูตั้งใจก่อน
โอ้ยเราไม่ได้วางยาชาเนี่ย
อืม
เนี่ยเก่งมากเลยออกหมดเลยอ่ะให้กระจกให้เขาดูหน่อยเอากระจกให้เขาดูหน่อย
อะไร
โอเค